ฉันอ้วนเนี่ยค่ะกับฉันกินมากเห็นปะอันนี้ก็จะเป็น1 unit นะคะและอันนี้ก็จะเป็นอีก1 unit เห็นปะเหมือนเราเอา2ประโยคมาต่อกันอันนี้คือทำเหมือนเดิมเลยค่ะทีนี้เอาฉันอ้วนก่อนนะคะ ฉันอ้วน ขึ้นเลยค่ะ I ค่ะ ใช่ไหมคะเหมือนเดิมแต่ทีนี้นะคะเราต้องมีความรู้ว่าอ้วนเนี่ยอ้วนมันไม่ใช่คำกริยานะดังนั้นเนี่ยเรารู้ว่า fat มันใช่อยู่ แต่เนื่องจากว่าอะไรอ้วนเนี่ยมันใช้คำว่า fat แต่ fat เนี่ยมันไม่ใช่กริยาเข้าใจป่ะ fat มันไม่ใช่กริยาดังนั้นเนี่ยคอนเซปต์นะคะของการวางคำขยายอย่างเงี้ยจำนะคะคือคำพวกนี้คือคำขยายประเภท adjective คือขยายนามใช่ไหมมันคือ adj นะคะadj เนี่ยคือขยายนามถูกปะ ทำยังไงการแต่งประโยคจำไว้เลยนะคะเราต้องมี is am are เราต้องมี verb to be ค่ะ ก็ต้องมี I am fat นะคะประมาณนี้นะคะเห็นไหมคะจะแตกต่างจากด้านหลังนะคะ